เฝ้าบอกอุ๋งอิ๋ง
ครับ สวัสดีครับแม่ครู สวัสดีครับ
ค่ะค่ะ หวัดดี FC สู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ มื้อนี้เป็นวันที่
30 ครับ
30 เนาะค่ะ 30 มกรา จวนจ้อมอไก่ มื้อวันที่ 31 มื้ออื่น แม่ครูก็สิจัดพิธีรำถวายที่วัดป่าบ้านมืดนะคะ หลังจากรำเสร็จแล้วจากวัดป่าบ้านมืดสิมารำถวายอยู่หอปู่
ครับผม
หอปู่ชีปะขาวนี่ล่ะค่ะ
สองต่อ
ค่ะ รำสองต่อ เพราะวันที่ 1 แม่ครูติดธุระ ติดงานนะคะ
ครับผม
อยู่อำนาจเจริญ เพราะว่าก็มันทางระยะไกลเนาะค่ะ ก็คือเฮาเฮ็ดพิธีคือเก่า
ครับ
ยามมื้อเช้าก็นาคน้อยก็จัดดอกไม้ ผลไม้เก้าอย่าง บักพร้าวเก้าหน่วย บักกล้วยเก้าหวี ผลไม้เก้าอย่าง ก็ได้ขึ้นหาปู่คือเก่า พวกอยู่ว่ามาจัดแตงโมยิ้มอยากมาก็มา มา
ค่ะ
จุดธูปขอปู่ก็ได้ นางรำก็เบิ่งก่อนว่าเพิ่นสิว่างบ่เนาะค่ะ คันแม่ครูบ่อยู่ เพราะว่าเฮารำถวายไว้แล้วเนาะค่ะ
ครับผม
ว่ามื้ออื่นนี่รำจากพุ้นแล้วก็มารำนี่ มารำอยู่นี่เรียบร้อย รับแขกเรียบร้อย แม่ครูก็สิอัดคลิปเสียงปู่ให้ฟังนะคะ
ครับ
มื้ออื่นวันที่ 31 ก็สิได้ฟังเสียงปู่ ก็คือสิแม่น แม่นบ่แม่นเฮาก็ฟังเบิ่งเนาะค่ะเฮามีเวลาคำนวณ
ครับผม
แล้วก็มีเวลาว่า โอ้ ปู่บอกเฮาได้มีเวลาได้เบิ่งจั่งซี้นะ
แม่น
คันวันที่ 1 มันจ่อเกิน เฮาเลยบ่ได้ตีความหมายปู่เว้า
ครับผม
บัดนี้ก็ปู่ลาวก็สิเว้าความเก่าลาวนั่นล่ะ จั่งรอฟัง คันมีแรงผลักดัน คันมีปู่เฮาก็มีความหวังเนาะ
ครับ
เว้าง่ายๆ ปู่เว้าหยังมันก็คือจั่งซี้นะ เว้าหยังก็ได้เฮ็ด แต่สำหรับปู่ลาวยืนยันอยู่เด้ เดี๋ยวนี้ ยิ้มลาวว่าจั่งซี้ล่ะ เดือนกุมภา จั่งใดก็ได้ฉลอง 19 อิหยังก็ เจดีย์ 19 ยอด
เจดีย์ 19 ยอด
เออ จั่งใดก็ได้ฉลอง พ่อสิฉลองเดือนกุมภานี่แหม พ่อให้ฉลองเดือนกุมภานี่ ลาวว่าแต่คำความเก่า
เดือนกุมภา
เดือนกุมภานี่คำว่าฉลองเจดีย์ก็มีอย่างเดียวก็คือยอด 19 แม่นบ่
ครับผม
ความสูงก็ 19 ความสูงอยู่ที่ 19 เมตร
เจดีย์ 19 เมตร
แม่น ปู่ลาวเว้าลำไรคำนี้ล่ะ 19 109 หมู่นั่นล่ะ ค่ะ จั่งใดก็เฮาก็พินิจพิจารณาเบิ่งคำเว้าคำจาปู่เนาะ
ฉลองเดือนกุมภา
เออ เดือนกุมภาจั่งใดพ่อก็สิฉลองเนี่ย
ลาวสิให้โชคเด้อฮะ
ก็เลยว่ามันบ่มีเงินเด้ปู่ มี พ่อสิให้ พ่อสิให้ ลาวยืนยันแต่คำนี้แม่อยู่
<laughs>
เออ พ่อสิให้
เดือนกุมภามี 28 มื้อ แต่ว่า 2882 ไปตรงกับบ้านเลขที่หอเด้แม่ครู
เออ แม่นอีหลีเด้เนาะ เฮาก็สิว่าแต่อันนั้นก็กันไว้เด้อ 829 829 9แม่นบ่82ข้างหน้าเนาะ
ครับผม
หอ ว่างขึ้นหออันหอพักนั่นไหมค่ะ
ครับ
829รถพ่อสมจิตก็ไปเฉี่ยวเขาหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
<chuckles> เขาจอดซื่อๆเด้บ่แม่นว่าเขาขับ มันทางแคบเนาะค่ะน้อยเดียวแต่มันเป็นขีดเนาะค่ะคือแม่นปู่เลาสิซุกใส่ว่านี่ล่ะนี่ล่ะรถเขาเลขรถเขา 1117แหมแตงโม
ทางเดียว ทางให้โชค
อืม
1117 1117แล้วก็เลขรถคันนี้ก็9269เนาะค่ะ
ครับผม
โอ้29269ว่าซั่นยาย
<chuckles>
9629 629 <chuckles> แต่ก็มี 96นำเนาะ
9629 ครับผม
นั่นล่ะพิจารณาเบิ่งนะคะให้เป็นแนวทางสำหรับตัวเลขตัวเบอร์ของเสี่ยจวนบ่ทันมามื้ออื่นจั่งสิถามเนาะค่ะ
ครับ อ้าวเมื่อวานนี้ FC มาจากไสครับแม่ครู
โอ้ FC เพิ่นมาเป็นตัวแทนเพิ่นมาจากร้อยเอ็ด
อ๋อ
อันน้องสาวเพิ่นอยู่คูเวต
อ๋อ ครับผม
เพิ่นเลยฝากทำบุญ
อ๋อ ไปมีครอบครัวอยู่คูเวต
แม่นแล้วก็เพิ่นก็เลยเพิ่นติดตามปู่ตลอดว่าซั้น
อืม ครับผม
เพิ่นติดตามทางช่องยิ้มช่องแตงโมนั่นล่ะของเอกหมู่นั่นล่ะก็คือเพิ่นก็เลยถวายน้ำมื้อวานรถหนึ่ง
ครับ อื
ถวายน้ำพร้อมกับผลหมากรากไม้นั่นล่ะ
ม ครับ
ค่ะก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆนะคะพร้อมกับโปรยทานเด้อค่ะโปรยทานได้รับแล้วค่ะ
อื ม
มื้อเช้าก็คุยกันในกลุ่มแล้วล่ะแล้วก็มี FC เพิ่นร่วมบุญมาคือหยังอันนี้ได้บุญใหญ่บุญหนักถวายหิน
ค่ะ
อ๋อ ครับ
<laughs> ก็เลยบุญใหญ่บุญหนัก
<chuckles> บุญหนัก
ถวายหินวัดป่าบ้านมืดบ่
ค่ะ
แม่นถวายหินถวายดินรถละ600บาท
ครับ 600 บาทครับผม
แม่ครูก็สั่งไปแล้วเดี๋ยวนี้จักแล้วไปบุฮึบ่ทันแล้วก็บ่ทันออกไปเบิ่งนะคะให้พระ
อืม
พงเดชกับพระมงคลชัยเพิ่นเบิ่งท่า
ครับผม
ค่ะจักหน่อยยิ้มว่างก็สิออกไปล่ะติกับแตงโมสิมีเวลาไปบ่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าปู่ว่าปู่ไปก่อนแล้ว
เออปู่
<chuckles>
<laughs>
ไปก่อนสิบ่ทันว่าซั้นเลาว่าอิหยังก็17แตงโม
อือฮึ
ค่ะ ปู่ว่าพ่อสิไปก่อนซั้น
นะ
17 ว่าซั้นนะ
อืม
<chuckles> สิไปว่า17แหม
อา
ค่ะ
เออไปก่อนเด้อว่าซั้นฟ้าวหลายฟ้าวหลายว่าซั้นจักว่าอิหยังบุ17แม่ครูก็จำบ่ได้
ครับ ก็ FC ถือว่าก็
จวน
ดีใจเนาะครับ เพราะว่าได้โชคบ่ได้โชคเพิ่นก็ถวายมาคือเก่าครับผม
ค่ะ ค่ะแม่นเพิ่นเฮ็ดอันนี้คือเฮ็ดด้วยใจ
ครับผม
เพราะว่าเราบ่ได้เรี่ยไรบ่ได้ตั้งว่าต้องถวายเท่านั้นเท่านี้
ครับผม
อันนี้แม่ครูเว้าให้ฟังเว้าว่าแม่ครูสิกำลังสิเทคันได้โชคได้ลาภเพิ่นอธิษฐานเพิ่นก็ร่วมบุญมาจั่งซี้ล่ะ
ครับผม
แม่ครูก็สั่งแล้วเนาะค่ะสั่งหินเรียบร้อยถ้าคันหินมันได้สมควรแล้วแม่ครูก็สิเทเอาซีแพคมาลง
โอ้ ครับ
เพราะว่าเพื่อว่าห่าปู่ให้จัดอีหลีเดือนกุมภามันสิบ่มีสถานที่หั้นนะ
อื
เพราะเพิ่นหินมันก็ต้องการหลายอยู่ดอกเพราะว่ามันบุบหลายหม้องอยู่
ม ครับ มันเป็นหลุมเป็นสาเนาะ
เออทางหม้องแดนนรกเห็นบ่
ครับ
สิเทไปหมดเดะหั้นสิเทแต่ว่าต้องเอาดินเอาหินใส่ก่อน
ที่ ครับผม
เราก็ต้องเท
ต้องให้มันสูงกว่าถนนนะแม่ครู
แม่นต้องย้านมันน้ำสิท่วม
ครับ
เฮ็ดให้เวลา FC มาย่างได้ง่ายบ่ติดขี้ตมจั่งซี้นะ
แม่นครับ
บ่ไปตกตมให้ว่าขาดหลายอย่างอยู่แต่ว่าแม่ครูก็สิทยอยเฮ็ดนะคะ
ครับ ครับ ก็
เฮ็ดทีเดียวมันก็บ่ได้เพราะว่างบเราก็บ่ถึง
แม่นครับ
นี่ล่ะมันหลายอย่างมันต้อง ใช้เงินเนาะอันใดก็ใช้เงินนี่ล่ะก็เลยขอเบิกบุญปู่มื้อนี้ล่ะปู่ก็เลยบอกว่าอยากได้ก็เอาไปโลด17
ครับ
16 19
17 16 19
เออ แม่นกับอัน96นี่อั่นกุลวราว่าปู่มื้อแลงขอไปเที่ยวอั่นสองฝั่งโขงแหน่นะ
อื
<laughs> ทางบัดนี้ปู่เลยว่าคันจั่งซั้นก็96ก็ไปโลด
ม ครับ
96ไปโลดเลาเลยว่า96หรือว่า96 16ไปจั่งซั้นล่ะ
ค่ะ
ปู่ว่าแต่อั่นสิให้เดือนกุมภา กุมภาระวัง14กุมภาเด้อนะแม่ครู
<laughs> 14กุมภาวันวาเลนไทน์นี่ล่ะติ
เออ
ว่าสิโอ
เอ๊อ
ยกุมภากุมภา
อืม
อย่าไปว่าเถอะเด้อปู่บ่มักหลายตัวนี้อย่าว่าเด็ดขาด
เออ ใจเย็นว่า
บ่มักหลายตัวอื่น
ใจเย็นว่าโอ้ผมเองเด้
เสียงเอมันก็สิฮ้องอีกแล้ว
<laughs>
<laughs> ค่ะก็บอกบุญไว้นะคะเพราะว่าแล้วก็สำหรับบุญวันที่15กลางเว็นนะคะบุญเดือน3วัดป่าบ้านมืดคือกันแม่ครูก็สิเอาหมอลำแม่ครูน่ะไปช่วยลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์
ครับผม อันนี้ โอ้ บุญทางวัดเนาะครับผม
เออ เฮ็ดเอาบุญมาแล้วบัดนี้ปู่เลาก็เฮาก็เว้าบ่ได้ล่ะเนาะว่าสิฉลองได้บ่ได้เพราะว่าเราบ่รู้จักว่าเราสิถูกบ่ถูก่
ครับ แม น
เราสิได้บ่ได้แต่ว่าความหมายปู่จั่งใดก็ได้ฉลองเดือนกุมภานี่ล่ะ
ครับ ครับ
ฉลองเจดีย์รุ่น19ยอดเดือนกุมภานี่ล่ะเลาว่าจั่งซี้แหมจั่งใดก็ฉลองก็เลยรับปากปู่คันได้อีหลีวันที่1อีหลีคันได้ฉลองแท้หั้นล่ะแต่ว่าเราจั่งหามื้อเอาเนาะ
ครับผม
หามื้อว่างมื้อว่างบัดนี้มื้อว่างหมอร้องหมอลำนักดนตอกดนตรีเวทีเครื่องเสียงบัดนี้มันต้องถอยลงมาหลังจาก20เด้ลงมา
ครับ
แต่ว่า20ขึ้นบ่ว่าง
อื
20แม่ครูก็บ่ว่าง21ก็บ่ว่างคือกัน
ม ครับ
28ก็บ่ว่างเพราะว่ามันมี28มื้อเดือนกุมภาน่ะ
อืม ครับผม
บัดทีแรกแม่ครูว่าวันที่29เอาจั่งใดมันบ่มี29เดือนกุมภา <laughs> 28มื้อนะคะ
ครับ 28 มื้อ
เออมี28นั่นล่ะคันแม่นเอาก็สิได้จัดด่วนคันแม่นปู่ให้อีหลีก็คือสิได้จัดด่วนถอยลงมานะคะหลังวันที่20ลงมาจั่งสิได้แค่ติดงานเพราะว่ามันบ่ได้จัดมื้อเดียวพร้อม3คืนพู้นเดะ
ครับ 3 คืนซ้อน
อย่าว่าเด้อเดือนบุญเดือน3โฮมกันเลยบัดนี้
<chuckles>
ก็เริ่มคันถูกอีหลีก็สิบ่ได้จัดตั้งแต่วันที่14 15 16ติแม่นบ่
อืม ครับผม
13 14 15 16แล้วโฮมใส่กันเลย
ครับ
ก็สิมีชุดใหญ่หมอลำนะคะแม่ครูคาดคะเนไว้แล้วก็มีมื้อแรก
ครับ
บวชชีพราหมณ์จั่งซี้
FC ก็อธิษฐานช่วยกันครับผม
เออขอให้ได้ซุผู้ซุคนคันเราบ่ได้มันก็เฮ็ดบ่ได้เนาะ
อืม แม่น
ของหมู่นี้มันใช้งบมันใช้เงินหลายคือว่าล่ะ
ครับ
จั่งใดก็อธิษฐานนำกันสำหรับเลขมื้อนี้นะคะปู่ให้ไปหยิบไปจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้นี่อั่นคุณแม่เลามาแต่หนองวัวซอรึมาแต่ไสบุปู่ก็ให้ 90นั่นล่ะ
อ๋อ มื้อเช้านี้บ่ครับ มาแต่
บางแม่นบ่ค่ะ
กุดจับครับ อำเภอกุดจับ
มาจากกุดจับแม่นบ่
ครับ
ปู่ก็ว่าอ้าวพ่อสิให้ไปลงทุนคนละ90 90เลาว่า
อ๋อ คนละ 90
90แต่บอกแตงโมว่า 90 100 90 100
อืม
ค่ะ
เปอร์เซ็นต์ บัดนี้แหละ 90 100แล้วว่า
<chuckles>
อืม
ค่ะ
รู้จักบ่แตงโม 90 100เปอร์เซ็นต์
อื
<chuckles>
90 100เปอร์เซ็นต์
ม คือเมื่อ
บัด
ปู่บอกอั่นแตงโมเอาอั่นเอาน้ำยิ้มเอาลงเอาทุนน้ำยิ้มนั่นล่ะ16 อะออกเบิดมื้อเบิดวันออกตลอด
เออ คือออกโพดออกเกินเนาะ
ค่ะ 106
ออกเทิง 3ตัว
เอ
<chuckles>
อ
<laughs>
มื้อนี้เลาก็เว้าเน้นๆตัวใดแตงโมเว้าเน้นๆ
เน้น ๆ ก็
แม่น19บ่รึ10รึ90นะเออ19 90นี่เนาะ
90 ค่ะ 19 90
เออ 19 90
แล้วก็ให้กุลเวลาก็ 96
เออ96 916หมู่นั้นล่ะ 96หมู่
อืม
แต่ว่าปู่บอกว่า
นั้นล่ะเนาะ
อั่น แม่ครูสั่งหิน 10 รถ พ่อสิเอา 17 รถก่อนค่ะ
โอ้เออจำได้แล้วว่าเลาเป็นหยังจั่งสิฟ้าวไปก่อนว่าซั้นเลาว่า
ค่ะ
สิฟ้าวไปก่อนแม่ครูสั่งหิน10รถแต่ว่าพอ
อื ม
เดี๋ยวนี้อั่นปู่ลีเลานับได้แล้ว17เลาว่าจั่งซี้
ค่ะ
อืม
พ่อสิฟ้าวไปก่อนว่าซั้น
ค่ะ ตอนนี้ ค่ะ
970ก็อย่าลืมเด้อหอปู่ลี
ค่ะ 970
ค่ะ970มื้อนี้สำคัญเดะ
ครับผม
หาจั่งซั้นก็บอกบุญเพิ่นแค่นี้เนาะเยี่ยมมื้ออื่นติดตามเด้อค่ะเด้อฟังเสียงปู่
ครับผม ครับ
ค่ะขอขอบบุญขอบคุณ FC ซุผู้ซุคนโชคๆหมานๆค่ะสาธุค่ะ
สาธุสาธุครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับแอดยิ้มแอดไอแอดแตงโมกับสวัสดีนะครับช่วงวันที่30นะครับมื้อนี้นะครับแม่ครูนะครับก็ แจ้งข่าวนะครับข่าวบุญนะครับ เพราะว่าบุญผู้อื่นก็ถือว่าเป็นบุญเด้ครับบุญก็คือร่ำถวายเพราะว่าตาม
ค่ะ
ที่อัน ครับ สวัสดี FC นะครับทุกท่านครับก็มีฟังเสียงเพลงแม่ครูไปนำเนาะครับเพราะว่าอยู่ข้างๆบ้านมันมีเสียงเพลง ครับแต่ว่ามันติดลิขสิทธิ์ครับก็เปิดเพลงแม่ครูฟังไปนำ ครับแม่ครูบอกบุญนะครับบอกบุญ ครับมื้ออื่นก็คือเป็นมื้อวันที่31นะครับรำถวายครับรำถวายอยู่ วัดป่าบ้านมืดครับหรือว่าวัดภูเททองครับผม รำถวายอยู่นั้นเสร็จแล้วนะครับแม่ครูก็จะนำพาลูกศิษย์นะครับ มารำ ถวายอยู่หอปู่ชีปะขาวครับที่ตรงนี้แหละครับหอ998นี่แหละ ครับผม เพราะว่าวันที่1นะครับ1กุมภาแม่ครูพร้อมกับอาจารย์สมจิตบ่อทองนะครับ ติด คิวล่ำนะครับ อยู่ทั้งจังหวัดอุบลนะครับอำเภอยังเกาะ ครับ
ทางอำนาจเจริญ
ทั้งอำเภอจะนะอำนาจเจริญนะครับแต่ว่าจังหวัดอุบลราชธานีแฟนเพลงนะครับ หรือว่าแฟนคลับ หรือว่า FC ลูกหลานปู่ตานะครับ ก็รอติดตามเลยนะครับ เด้อครับเพราะว่าช่วงกลางคืนนะครับ วันที่1นะครับแม่ครู่เพิ่นสีกับอาจารย์สมจิตเพิ่นสีไปแสดงอยู่ทางอำนาจเจริญทางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับแม่ครู่ก็เลยนำพาลูกศิษย์นะครับล่ำมือเดียวจบคือครับอยู่วัดป่าบ้านมืดเสร็จแล้วก็เขามาล่ำอยู่ ทาง หอปูชีพขาวนะครับบ้านเลขที่หอปูก็คือ998นะครับ98ก็อย่าลืมนะครับ เพราะว่า แม่ครู่นะครับหรือว่าปู่ตานะครับ ให้โชค คุณศาสตร์สุดท้ายเพิ่นสินำรถตู้มาถวายนะครับ วันที่10กุมภานะครับ แต่ว่าให้ คุณศาสตร์สุดท้ายนะครับ เป็นเจ้าภาพนะครับ เจ้าภาพสรอง ไฟประดับแม่แตงโม
ค่ะ
ไฟยุบยับยุบยับประดับไอ้มันสวยงามอ่ะ
ค่ะ
ครับคัน ค่าไฟก็คือ98บาท
ค่ะ
98ก็มาตรงกับหอปูชีพขาวเด้
ค่ะ
ครับ98เนี่ยเนาะครับแล้วก็ค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี่มีแตงโม
ค่ะ
ค่ากับข้าวมื้อนี้นะครับตำไทยตำลาวหรือว่าค่าก๋วยเตี๋ยวนะครับ เริ่มตั้งแต่บัดนี้แหละปูโดดลงหอไปก่อนแล้วสั่งจองแล้ว
ค่ะ ค่ะไปหอปูลีพุ่นนี่
ครับผม ไปหอปูรี่บ่ไปบ่ได้ฮิตรถหินมาซ้ำมื้อนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ปูอาจจะให้โชค
ครับผู้อาจจะให้โชคก็ได้เนาะ
ค่ะ
ครับเพราะว่าถามพี่จอยเบิ่งแล้วหมอลำจอยเบิ่งแล้วหมอลำจอยไปเบิ่งก่อน
ค่ะ
นะครับ รถหินเพิ่นนัดคิวผิดตามที่จริงแอดยิมว่าสิไปถ่ายทอดสด
ค่ะ
แล้วก็ไปถ่ายคลิปให้ FC เบิ่งที่เพิ่นร่วมบุญหินมา
ค่ะ
ครับผู้ใดสิร่วมหินที่วัด คืนแดดนรกอิหยังแน่เพราะว่ามันเป็นรูปลายเนาะครับเพราะว่าเวลาฝนตกมาน้ำมันท่วมครับคันแม่ครูเพิ่นได้โชคเพิ่นก็สิเทพื้นคอนกรีตวัดพุ่นละนะครับเฮ็ดให้มันสวยงามนะครับ
ค่ะก็ตามกำลัง เราเนาะยิ้มเนาะ
ครับก็ช่วงนี้ก็ต้องตามกำลังก่อน
ค่ะ ค่ะ
ครับ FC ท่านใดได้โชคว่ามันเป็นค่ากับข้าวกับน้ำแน่ ก็สิร่วมบุญค่าหินก็ทักมาทางแม่ครู่ทักมาทางแม่ยิ้มทักมาทางแตงโมก็ได้ครับเพราะว่ารถหนึ่งก็600 บาทนะครับสำหรับรถหินหินรถหนึ่ง
ค่ะ ค่ะสำหรับ FC ท่านใดบ่มีก็สาธุเอานำกันก็ได้ค่ะ
สาธุสาธุออกกันหรือว่าสะสมมาทั้งไอ้นี่ก็ได้สะสมมาทั้งช่องก็ได้แบบว่า
ค่ะ
รวบ คือเขาเฮ็ดมานั่นละ
ค่ะ
คันผู้ใดสิถวายเป็นรถก็ค่อยแจ้งมาอีกเทื่อนึงก็สิจดให้ท่านสิแจ้งส่งรายชื่อให้ปู่ตาให้เนาะกับแม่ครูให้ครับผม สำหรับแนวทางมื้อนี้ครับค่ากับข้าวกับน้ำปู่ตาให้แม่ครูมีโชคครับ90นี่100%ว่าซั่นว่า
ค่ะ
90นี่90นี่100%
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ค่ากับข้าวมื้อนี้90 96 16 17 60 70 970นะครับเนาะ
ค่ะ 970นี่เพราะว่าปู่ตาแล้วว่าเราสิไปหอปุรีเนี่ยยิ้ม
โอ้สิไปหาไปหอปุรี
ค่ะแม่ครูก็เลยบอกว่าให้ระวัง970
ครับผม อ๋อครับ
ค่ะ
แล้วก็แม่ครูครับสั่งหิน แม่ครู่สั่งหิน10รถนะครับเนาะแต่ว่าปูรี่นับได้17รถ
ค่ะ
ครับผมค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้ได้ครับเด้อ
ค่ะ
ครับกับ FC ทุกๆท่านสุขๆมันๆมื้ออื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามโค้งสุดท้ายเพราะว่าจะเป็นอยู่หอปูรี่อยู่วัดปูเททอง
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
หรือว่ามาอยู่หอปูชีพขาว998หรือว่าบ้านเลขที่570หมู่10ครับแม่ครู่เฮาสิเมื่อยเติบอยู่เด้เทิงอยู่พุ่นเทิงอยู่พี่เนาะเทิงพร้อมกับนางลำ
ค่ะ
ผู้ใดได้โชคมื้อนี้ครับสิให้ติปนางลำหรือว่าติปทางแม่ครู่ก็อธิษฐานเอานะครับเพราะว่ามันลำอยู่สองหม่อง
ค่ะ ค่ะ
ครับอยู่เทิงวัดป่าบ้านเมือดเทิงอยู่พี่
ค่ะ
ครับผมก็ให้ FC ตั้งจิตอธิษฐานเอาหรือว่าจะได้หิน
ค่ะ
ซอยหินแม่ครู่เฮาหรือว่าปู่ตาเฮาครับก็อธิษฐานเอา
ค่ะบ่ว่าจะซอยอันใดค่ะก็เป็นบุญเนาะค่ะเป็นบุญค่ะให้ทิปนางรำก็เป็นบุญได้ยิ้มค่ะ
ครับ ครับเป็นบุญด้วยกันครับเป็นบุญ เป็นบุญครับเพราะว่าส่วนสิแต่งตัวแต่งหยังแล้วเด้ครับเครื่องประดับประดากันหลายครับเฮาก็อธิษฐานเอาเฮาอธิษฐานว่าโอ้ปู่อยากให้ใจติ๊กน้ำล่ำลูกขอสำนันสำนีแน่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผมเฮาก็อธิษฐานเอาเด้อครับมื้ออื่นหรือว่ามื้อนี้ครับสุขๆมันๆลำๆรวยๆครับแอดยิ้มแอดไอแอดแตงโมครับขอสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อกาลเวลาฟ้าดินกำหนด เหมือนถูกลงโทษแห่งจอมระคำมียิ่งมาก